คุณเอไลซ่า จุรุฑา CEO แบรนด์ VISONA MIRACLE ผลิตภัณฑ์ไวน่าเซล เข้ารับรางวัล SME Thailand Awards 2024 ปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ VISONA MIRACLE ผลิตภัณฑ์บำรุงสภาพผิว ฝ้า ร่องลึก ลดการเสื่อมสภาพของอวัยวะ ลดการเจ็บของข้อต่อ ผิวสวยสุขภาพดี โดย CEO สาวคนเก่ง คุณเอไลซ่า จุรุฑา ที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลที่สุดแห่งปี SME Thailand Awards 2024 งานนี้จะปังขนาดไหนไปฟังกันจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่อจารุวรรณ จุรุธาหรือเอไลซ่าค่ะ เจ้าของแบรนด์ VISONA MIRACLE ค่ะ
แน่นอนว่าเห็นวันนี้บินมาจากออสเตรเลียเพื่อมารับรางวัลในครั้งนี้เลยรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากเลยค่ะ ที่วันนี้ก็ปลาบปลื้มที่คณะกรรมการได้คัดเลือกแบรนด์ VISONA ให้มารับรางวัล SME Thailand Award ปีนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นเลยก็คือเราเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วค่ะ ใส่ใจสุขภาพแล้วเราก็อยากจะมี product ที่เราทำออกมาแล้วช่วยเหลือดูแลสุขภาพองค์รวมของเราจริงๆอะค่ะ ไวโซนาใช่ไหมคะ หรือไวนาเซลใช่ไหมคะ มาจากว่าไวนาเซลนี่มันเหมือนประมาณว่าเรากินแล้วเห็นผลไว แล้วก็เป็นนาโนที่มันเป็นเกี่ยวกับการย้อนวัยย้อนเซลล์ให้ DNA ของเรานะคะฟื้นฟูแล้วก็ย้อนวัยไปถึงได้ถึง 10 ปี เราก็เลยตั้งชื่อว่าไวนาเซลให้เห็นผลจริงเห็นผลไวอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ เราคัดมาจากต่างประเทศเลยค่ะ มีสารสกัดถึง 13 ชนิดที่เราคัดมาโดยเฉพาะสาร SOD ที่เราคัดมาจากเมลอนฝรั่งเศสค่ะ สายพันธุ์ฝรั่งเศส ซึ่งมีสาร SOD มากกว่าเมลอนชนิดอื่นมากถึง 7 เท่าค่ะ รสชาติจะเป็นออกองุ่นเคียวโฮค่ะเปรี้ยวๆหวานๆดื่มง่ายค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือผลตอบรับก็คือเราส่งออกต่างประเทศก็คือประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ประเทศไทย แล้วก็ตอนนี้เราขยายไปที่ยุโรปค่ะ
ค่ะ
ก็เราก็จะเป็นตอนนี้ก็คือออนไลน์ค่ะ ออนไลน์แล้วก็ปากต่อปากรีวิวจากลูกค้าที่กินแล้วเห็นผลซื้อชามซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลับมาวนซื้อ แล้วก็เราทำช่องทางใน Facebook ใน TikTok ใน LINE แอดอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
Feedback สำหรับลูกค้าที่ได้ลองตัวนี้กลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ feedback ดีมากค่ะ แล้วก็การันตีกับลูกค้าที่ดื่มแล้วเห็นผลแล้วก็มารีวิวให้เรา โดยเฉพาะในเรื่องของที่ว่าลดฝ้าลดกระแล้วก็เรื่องของ แก้ปัญหาให้กับลูกค้าในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกติวัยทองค่ะ แล้วก็มีรีวิวมากมายที่มาให้เราอะค่ะ
ผู้ชายทานได้ไหมคะ
ผู้ชายทานได้ค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะผู้สูงวัยก็กินแล้วจะกระปรี้กระเปร่าสดชื่น แล้วก็ผู้ชายก็จะช่วยในเรื่องของฮอร์โมนด้วยค่ะ สามารถติดต่อได้ที่ไวโซนานะคะ LINE @ไวโซนาค่ะ แล้วก็ในเว็บไซต์ก็เราก็จะมีทีมงานติดต่อไปค่ะ ค่ะ อยากจะบอกว่าไวนาเซลนะคะ เราวิจัยออกมาให้เป็นสารสกัดที่เข้มข้น กินแล้วเห็นผลไว แล้วก็ ช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอกค่ะ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลร่างกาย โดยเฉพาะใครที่มีประจำเดือนมาไม่ปกติวัยทอง หรือต้องการที่จะดูแลผิวผมเล็บค่ะ ก็สามารถที่จะลองไวนาเซลได้ค่ะ ก็จะช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ย้อนวัยไปถึง 10 ปี แล้วก็เราจะช่วยในเรื่องของการยืดอายุของเทโลเมียร์ค่ะ ให้มีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นโดยไปช่วยให้ขาโครโมโซมของเทโลเมียร์ค่ะมีย้อนวัยได้ถึง 10 ปีค่ะ